สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับหนังสือเสียงกลยุทธ์รู้ใจคนเขียนโดย จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ครูจอย Business Expert นะคะ ก็มาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ โดยจอยจะแบ่งเล่านะคะ เป็นกฎต่างๆนะคะ เอ่อ อี พี ละหนึ่งกฎเนาะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ จะมีทั้งสิ้น ยี่สิบห้ากฎนะคะ และในวันนี้ อี พี นี้นะคะ จอยก็จะมาเล่าถึงกฎแห่งความเจ็บปวดค่ะ กฎแห่งความเจ็บปวดเป็นยังไงนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขากล่าวเอาไว้ว่า คนที่มีความเจ็บปวดเนี่ย มักที่จะทำให้คนอื่นเจ็บปวดไปด้วย และตนเองก็มักที่จะเจ็บปวดเพราะคนอื่นได้ง่ายด้วยเช่นกัน มีคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอ นั่นก็คือ เรากำลังทำให้คนอื่นเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยกำลังเจ็บปวด เพราะว่าคนอื่นทำให้เราเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำพูด หรือไปทำอะไรให้ใครเจ็บปวด ให้เราลองมองให้ลึกลงไปว่า มันยังมีสิ่งอื่นใดแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ภายนอกเพียงผิวเผินนี่ไหม คนบางคนนะคะที่เคยมีอดีตที่เจ็บปวดและขมขื่น เขาก็เลยมักจะทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวดใจ แต่บางครั้งการกระทำเหล่านั้น มันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ ในโลกนี้นะ ไม่มีใครที่เป็นคนไม่ดีค่ะ มีเพียงพฤติกรรมเท่านั้นที่ไม่ดี จริงๆแล้วเนี่ยความเจ็บปวดไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลย การที่เราจะเข้าใจกฎแห่งความเจ็บปวดได้อย่างแท้จริง และสามารถนำมันมาใช้ในการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้นั้น คุณจะต้องไม่ลืมความจริงต่อไปนี้นะคะ ข้อแรก ผู้ที่มีความเจ็บปวดอยู่ในใจเยอะๆมากๆเนี่ย การที่คนจำนวนมากมีความเจ็บปวดในจิตใจมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยค่ะ แต่ว่าคนเราเนี่ยก็เหมือนตัวเม่นที่หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มีหนามแหลมคม ยิ่งตัวเม่นเบียดกันแน่นมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้กันมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วหนามแหลมคมนี้ก็จะทิ่มแทงกันและกัน จนทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะอยู่ห่างกัน เริ่มที่จะห่างเหินกันไป เราต้องยอมรับนะคะว่ายังมีคนอีกจำนวนมากนับไม่ถ้วนเลย ที่มีบาดแผลเล็กๆอยู่ในใจ แต่บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้แสดงออกมา หรือบางครั้งก็แสดงออกมา เมื่อได้รับการกระตุ้นเนาะในสิ่งที่เป็นเรื่องราวเรื่องเดียวกับที่เคยเจ็บปวดในอดีต บางครั้งอาจจะมีใครสักคนที่เคยทำอะไรไม่ดีกับเรา เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนไม่ดี เพราะแท้จริงแล้วเขาอาจจะมีแผลอะไรบางอย่างอยู่ในใจเป็นเบื้องหลัง ให้คุณลองค้นหาดูก่อนว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังการกระทำของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ คนที่มีบาดแผลในอดีตไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มักจะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครเลยสักคน เพราะฉะนั้นการที่เราจะสื่อสารกับพวกเขาได้จำเป็นมากๆที่เราจะต้องยอมรับ เข้าใจ และตีความหมายในอดีตของพวกเขา เรียนรู้ให้มากที่สุด รับฟังให้มากที่สุด แล้วเราก็จะสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้มากขึ้น ด้วยความไว้ใจค่ะ ข้อที่สอง ผู้ที่มีความเจ็บปวดอยู่ภายในใจ ก็มักที่จะทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดไปด้วย เมื่อคุณรู้สึกเกลียดใครสักคน คุณเกลียดอะไรบางอย่างในตัวเขา และบางอย่างที่ว่านั่นก็มักจะมีอยู่ในตัวคุณด้วย อะไรที่ไม่ใช่ตัวเราย่อมไม่ขัดหูขัดตาเราเด็ดขาด คุณคงเคยเห็นคนที่มีบาดแผลอยู่ภายในใจที่ออกอาละวาด ทำร้ายผู้อื่น ทำไม่ดีกับผู้อื่น นั่นเป็นการตอบสนองต่อสิ่งที่อยู่ภายในใจของเขามากกว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเสียอีก เมื่อพวกเขาเกิดความรู้สึกหรือความเชื่อในแง่ลบภายในของตัวเขาเอง และปัญหามันก็มีอยู่ว่า คนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองย่อมไม่มีวันจะประสบความสำเร็จได้ แล้วมันก็จะเกิดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วพวกเขาเนี่ยก็ยังจะไปชักชวนทุกคนรอบตัวไม่ให้ประสบความสำเร็จไปด้วย สรุปแล้วเนี่ยคนที่มีบาดแผลในใจรุนแรงที่สุด อาจจะสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นได้รุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่สาม ผู้ที่มีความเจ็บปวดภายในใจมักจะเจ็บปวดเพราะว่าคนอื่นได้ง่าย คนที่มีบาดแผลในใจเนี่ยไม่เพียงแต่ทำร้ายคนอื่นให้เจ็บปวดเท่านั้นนะคะ แต่พวกเขายังเจ็บปวดเพราะว่าคนอื่นได้ง่ายอีกด้วย เรียกว่าเซนซิทีฟก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังในการคบเพื่อนเนาะ แล้วก็คุณก็ควรที่จะต้องเลือกสิ่งแวดล้อมให้ดีด้วยนะคะ เวลาที่ใครบางคนถูกเสี้ยนตำนิ้ว และปล่อยให้มันฝังอยู่ในเนื้อต่อไป นิ้วนั้นก็จะบวมอักเสบ และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนไปแตะโดนนิ้วนั้นเข้านิดเดียว เจ้าของนิ้วที่โดนเสี้ยนตำเนี่ยก็จะร้องโอดโอย แล้วก็บอกว่า โอ๊ย ฉันเจ็บนะ ทั้งที่จริงๆแล้วค่ะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คนที่ไปแตะนิ้วเขานะ แต่ปัญหาอยู่ที่คนที่โดนเสี้ยนตำต่างหาก ปัญหาอยู่ที่พวกเขาโดนเสี้ยนตำ แต่ว่าปล่อยปละละเลย ไม่ทำอะไรกับแผลนั้น และปล่อยให้มันบวมขึ้นมาต่างหาก แผลเจ็บปวดภายในใจก็มีลักษณะคล้ายๆกัน คนที่เจ็บปวดภายในใจมักจะชอบตำหนิติเตียนคนอื่น แน่นอนมันก็มักจะทำให้เรื่องใหญ่โตเกินจริง และและก็จะปกป้องตัวเองมากเกินจริง อีกทั้งยังมักจะชอบบงการคนอื่นด้วย และมักจะพยายามควบคุมชี้นำความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากๆนะคะ เมื่อคุณจะต้องติดต่อกับผู้อื่น จงจำไว้เสมอว่า หากมีใครสักคนที่เขาติเตียนคุณ และเขาก็อาจจะกำลังพูดอะไรเวอร์เกินไป สาเหตุนั้นอาจจะมาจากเรื่องอื่น ไม่ใช่เพราะว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนั้นก็ได้ คือบางคนเนี่ยชอบเหมารวม อาละวาด หรือพาลเป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือสงบเข้าไว้นะคะ ถ้าเจอคนลักษณะนี้เนาะ ข้อที่สี่ ผู้ที่มีความเจ็บปวดภายในใจ มักจะทำให้ตัวเองเจ็บปวดเสมอ ผู้ที่ไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้ เท่ากับว่าเขากำลังทำลายสะพาน ซึ่งตัวเขาเองจะต้องใช้ข้ามไป วิธีการรับมือกับคนที่มีความเจ็บปวดภายในใจ หากคุณปรารถนาจะเดินทางไปให้ไกลและรวดเร็วแล้วแล้วก็ ให้พกสัมภาระไปแต่เพียงเล็กน้อย ลดความอิจฉา ความหึงหวง ความเครียดแค้นชิงชัง ความเห็นแก่ตัวออกไป รวมไปถึงน้ำตาที่มีทั้งหมด คนที่ไม่เยียวยาแผลในใจในอดีตให้หายไป จะทำให้ทุกอย่างพังลงไปได้ สุดท้ายแล้วก็จะทำให้มีปฏิกิริยาที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น คนปกติทั่วไปเนี่ย เขาก็จะเต็มใจที่จะเปลี่ยนตัวเองได้มากกว่า แต่คนที่มีแผลในใจก็มักจะบอกว่าเขาไม่เต็มใจหรอกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผล มีข้ออ้างเต็มไปหมด คนปกติทั่วไปมักจะยอมรับความล้มเหลวได้ แต่คนที่มีแผลในใจ พวกเขายอมรับไม่ได้ค่ะ และเขาก็รู้สึกเกลียดชังและโกรธ ปกติคนที่ทั่วๆไปนะคะ มักจะเต็มใจที่จะพูดถึงปัญหาได้มากกว่า แต่คนที่มีแผลในใจ พวกเขาไม่ชอบหรือไม่อยากพูดคุยถึงปัญหา พวกเขามักจะพยายามเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นเป็นต้นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องรับมือกับคนที่มีบาดแผลในใจ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะหนีพ้นได้นะคะ ลองเอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้ดูเนาะ อย่าเก็บไปคิดมากค่ะ คนที่มีแผลในใจเนี่ยต่อให้ไม่มีเรื่องอะไร พวกเขาก็ยังมีปัญหาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ก็จำไว้ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนอื่นเขาจะพูดถึงคุณว่ายังไง แค่คุณรู้ตัวตัวเองเป็นยังไงก็พอแล้ว แล้วข้อต่อมานะคะ มองข้ามตัวบุคคลไป เพื่อมองเห็นถึงปัญหาที่แท้จริง อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า ไม่มีใครเป็นคนไม่ดีค่ะ มีเพียงแค่พฤติกรรมที่มันไม่ดี พวกเขาเหล่านั้นก็แค่มีแผลในใจ คุณก็อาจจะต้องไปเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดของเขา เข้าใจพวกเขาให้มากที่สุด ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะยังไม่พบต้นตอที่แท้จริง และวิธีการนี้จะช่วยให้พวกคุณสามารถเข้าหาเขาได้มากด้วย รับฟังปัญหาพวกเขา มองข้ามปัญหาออกไป แล้วเข้าใจพวกเขาให้มากที่สุด ขั้นตอนต่อไป ต้องไปให้ไกลกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บาง บางครั้งเนี่ย เวลาที่เราได้เจอการกระทบกระทั่งบุคคลที่มีบาดแผลในใจ ให้สงบเข้าไว้ แล้วมองไปที่ผลลัพธ์เชิงบวกก่อน ในกรณีที่เราเจอคนแบบนี้นะคะ อาจจะต้องพยายามไม่คิดจดจ่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จำไว้แค่ว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในใจคุณ ไม่ใช่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะต้องอยู่เหนือสภาวะตึงเครียดที่คนอื่นเขาสร้างขึ้นมากับคุณ เพราะฉะนั้นจงแยกให้ออกว่าภายในใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันคนละอย่างกันค่ะ ข้อต่อมา อย่าไปเพิ่มเติมความเจ็บปวดของพวกเขา เพราะฉะนั้นใครบางคนเขาอาจจะมีอดีตที่เลวร้าย คุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้างในชีวิต ต้องเจออะไรมาบ้าง อย่าซ้ำเติมเขานะคะ ข้อต่อมา ถ้าเราแก้ปัญหาของพวกเขาไม่ได้ ก็ให้หาคนมาช่วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าหากคุณคือผู้ที่มักจะทำให้คนอื่นเจ็บปวดแล้วแล้วก็ รับฟังให้มากที่สุด อย่าโต้เถียง เพราะคุณไม่สามารถไปเปรียบเทียบความเจ็บปวดของเขากับของเราได้หรอก เราทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด หรือว่าเราเจ็บปวด เพราะว่าผู้อื่นง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่าใช่ คุณต้องตอบคำถามข้อต่อไปว่า แล้วคุณเนี่ยพร้อมที่จะแก้ปัญหาของตัวเอง แล้วจัดการกับความเจ็บปวดของตัวเองแล้วหรือยัง หัวใจสำคัญก็คือ คนส่วนใหญ่อยากจะได้อะไรรวดเร็วทันใจ อะไรก็ได้ที่จะช่วยให้บรรเทาความเจ็บปวดได้ในตอนนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนเขาจึงเลือกใช้วิธีตำหนิคนอื่น เพราะว่ามันจะช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวก็ตาม ในขณะที่บางคนเนี่ยกินเหล้า อาหาร เซ็ก หรืออย่างอื่น เพื่อที่จะลดความเจ็บปวดในใจ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรง แค่ใช้ยาอย่างเดียวยังไม่พอค่ะ คุณต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย ผู้ที่มองหาความแข็งแรงทางอารมณ์ จะไม่มองหาแค่ยาแก้ปวดชั่วคราวเท่านั้น พวกเขาต้องการสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรวะล่ะว่าคนนั้นเป็นแบบไหน ผู้ที่ค้นหายาระงับปวดชั่วคราว จะหยุดแก้ปัญหาก็ต่อเมื่อเห็นความเจ็บปวดและแรงกดดันน้อยลงไปแล้ว ในขณะที่คนที่มองหาความแข็งแรงนั้น เขาจะทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป และปรับปรุงตัวเองแม้ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม คุณเห็นด้วยไหมคะว่า คนเราค่ะมักจะโกรธคนอื่น และบางอย่างในตัวคนอื่น แต่สุดท้ายเนี่ยเราเองก็อาจจะมีสิ่งนั้นอยู่ในตัว คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณไม่อาจแยกตัวกับบุคคลสถานการณ์ออกจากความเจ็บปวดที่บุคคลนั้นทำกับคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น มีคนที่เขาเจ็บปวดในอดีต แล้วทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ แล้วคุณไปเหมารวมว่าคุณก็เจ็บปวดแบบนั้นไปด้วย เราลองมาวิเคราะห์ตัวเองกันดูนะคะว่า ถ้าหากเราเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เราจะใช้กลยุทธ์อะไรหรือเราจะทำยังไงที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะที่จะแยกแยะเรื่องดังกล่าว ให้มันมีสถานการณ์ที่ดีมากขึ้น อย่างเช่น คุณจะสงบแล้วก็รับฟัง แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจมากขึ้นเป็นต้นนะคะ แล้วลองถามตัวเองว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คุณเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนที่มักจะเจ็บปวด เพราะว่าคนอื่นเขาทำอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วทำยังไง คุณถึงจะทำสร้างความเมตตา มีความเมตตาให้มากขึ้น กับคนที่มีบาดแผลในใจ เราลองไปฝึกตอบคำถามเหล่านี้ดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลองหาแนวทางในการที่จะรับมือ เมื่อจะต้องติดต่อสื่อสารหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นบทสรุปสั้นๆนะคะ ของหนังสือกลยุทธ์รู้ใจคนนะคะ ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งความเจ็บปวดค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สละเวลารับฟังนะคะ ก็ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราไปเจอคนที่เขามีความเจ็บปวดนะคะ ก็พยายามเข้าใจเขาก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ หนังสือเสียงแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่องของครูจอย Business Expert เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูจอยด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ